ขอเสียงชาวศิลปากรหน่อยเร็ว จอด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  เฮ้ยไม่ซาวไม่เปิดวะ ฮัลโหล เออคุยกันก่อนก็ได้ เออ เนี่ยเพิ่งมาศิลปากรครั้งแรก รู้สึกรู้สึกไงบ้างเมื่อกี้ดาวซ้อนหลัง ไม่รู้อ่ะ เพื่อนเราเอง ก็ โอเคถึงแล้วก็ไป ไปเลย ขอบคุณครับผมเอาขอเสียงให้ วินมอไซค์หน่อยว่า ไหนสัตวะสัตวะอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงการจัดการหน่อยเร็ว ปิดเพลงปิดเพลงเลยปิดเพลงเลย เออแค่นี้พอ รู้ว่าคิดอยู่ในใจเอ๊ะทำไมเดือนห้ามันหล่อจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ ขอขออนุญาตนะขออนุญาตนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวอยู่อยู่ห่างอยู่ห่างอยู่ห่างอ่ะชื่ออะไรครับ คนไหนนะคนไหนนะเอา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  อ่าคณะเราเขาไม่ให้เข้าใกล้ผู้หญิงนะโอเคโอเค ฮัลโหลเหรอชื่ออะไรครับ คือเนี่ยเราเดี๋ยวนึงหิวป่ะ หิวหิวไหมหิวไหมหิวไหม เอาเอาลูกชิ้นมาฝาก อ๋อเจ็บฟันเหรอโอเคไม่เป็นไร ป้อนมาป้อนมา โอเคเนี่ย เพิ่งมาศิลปากรครั้งแรกเขาบอกให้มาประกวดดาวเดือนฮา เวทีอยู่ที่ไหนรู้ป่ะ เวทีอยู่ไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เออไม่รู้โอเคก็ก็ไม่ถาม ก็ เนี่ยอยากให้ดูนะ เท่าที่เห็นจากทุกคนในมออ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะโกนหัวให้หมดเลยยกเว้นคุณคนเดียว เพราะว่าคุณจะได้มีผมคนเดียว อ่าเดี๋ยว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  ถ่ายถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปกันนะสองนิ้วสองนิ้วเลยสองนิ้วอ่ะ อ่าให้ให้ให้ลูกชิ้นเลยอ่าให้ลูกชิ้นเลยอ่า ไม่เป็นไรวาง โอเค ปัญหาใหญ่กูละขึ้นเวทียังไงเนี่ย เออ ก็เนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าเด็กศิลปากรนี่หน้าตาดีจริงปะ อ่าไหน ขอเดี๋ยวขอเสียงแบบชัดๆอีกทีอันนี้คณะอะไรนะ โอเคขอเสียงการจัดการหน่อยเร็ว ขอเสียงสัตวศาสตร์หน่อยเร็ว เออว่ะ แต่ว่าคณะคณะต่อไปอ่ะคือจากที่ดูไม่ค่อยเห็นแบบคนหน้าตาดีเท่าไหร่เพราะว่าคนหน้าตาดีมาอยู่นี่แล้ว โอเค อันนี้อันนี้ผมขึ้นเวทีได้เลยได้ไหมเนี่ย ผมขึ้นเวทีได้ไหมโอเค เอ้ยนี่ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะจริงๆวันนี้มากับอีกคนนึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามาหรือยังอ่ะก็เดี๋ยวขอเสียงดังๆแบบกรี๊ดให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม
อ่าโอเคพอ เอ้ย ทำไมมาช้า
ไปโรงพยาบาลมา
ไปโรงพยาบาล พาพาพาใครไป
มาแม่
พาแม่ไปโรงพยาบาล แล้วแล้วแม่เป็นไรอ่ะ
แม่เป็นหมอ
ตึงโป๊ะ เออเอาอ่ะ
<laughs>
เออเอาจริงนะ
อืม
วันนี้เขาให้เรามาเล่นตลกใช่ป่ะ
ใช่
แต่คือเอาจริงตลกไม่ค่อยเก่งอ่ะ
จริงๆแล้วเราสองคนพื้นเพนะไม่ได้เป็นคนตลกเลยนะ
อ่า ใช่
เออ
สวนสยามตามอะไร
ตามอะไร
ตาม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 
ตามตาม ตามตาม
ตาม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 พอเสียเวลา
ตามตามตามตา ม
เฮ้ยทำไมเขากรี๊ดเราเยอะขนาดนี้ โอเค แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ก่อนอื่นนะเราก็ต้องแนะนำตัว
ลืมสวัสดีกรรมการเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือด้วยความที่เราเป็นคณะ ICT ใช่ป่ะ
ใช่
คณะเราต้องเน้นสร้างสรรค์หน่อย
ใช่เราอ่ะจะมาแนะนำตัวแบบธรรมดา basic basic มันไม่ได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอแนะนำตัวเป็นเพลงฉ่อยอยากฟังไหมขอเสียงหน่อยเร็ว
เออ
เตรียมมาดีโคตร
จ้างมาไม่รู้เหรอ
ยังไงก็ช่วยกัน enjoy enjoy ไปกับเราหน่อยแล้วเนาะนะคือคณะนะโอเค อย่างแรกขอให้ตบมือหน่อยเป็นจังหวะเพลงเราจะได้ร้องได้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เริ่มเลยเจ๊นำ
อ่ะเดี๋ยวตบมือตามก่อนนะแบบนี้
ตบครับตบครับตบครับ
เอ๊ะเอ๊ะ เออเงยชะเออเงยสวัสดีเอ้าสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
จะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนต่างคณะวันนี้เราจะมาทำการแสดง
เอ้า ICT จัดการสัตวะวันนี้เราจะมาทำการแสดง
เออทุกคณะส่งคนมาเข้าประกวดเอาความสามารถมาอวดกันยกใหญ่เอ้า
คณะอื่นเขาเตรียมโชว์มาดีไม่รู้ว่า ICT เราจะสู้ไหวไหม
แต่ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไร
อ่ะถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไร
ขอเสียงกำลังใจหน่อย ICT
จะตบมือต่อไปเอ้ย
หยุดคิดก่อนเดี๋ยวกูร้องไม่ถูก
ตบมือต่อไปเออ
เออเออแนะนำตัวไหมเจ๊แนะนำตัวไหม
จัดไปไป
กับผมนั้นชื่อแม่เบี้ยหน้าหล่อเหมือนเวียแต่ดูคล้ายกับมาริโอ
จบเออ
อ่ะ
จะ
รูปหล่อลมดีผิวขาวขอเตือนสาวๆว่าระวังจะติดใจ
จะ
เอกโฆษณาส่งผมมาเข้าประกวดถ้าไม่มีดีมาอวดก็คงจะมาไม่ได้ เออเออตัวผมนั้นไม่สูงยาวเข่าดีเออตัวผมนั้นไม่สูงยาวเข่าดีแต่ว่าเอวผมเนี่ยพิสูจน์ได้
จริงเนี่ย
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบต่อไปของเจแล้วของเจแล้ว
เจนะอ่ะ ส่วนฉันนั้นชื่อยาลูกกรอ่ะส่วนฉันนั้นชื่อยาลูกกรซัดเซพเนจรมาจากแดนไกล ใครใครก็ว่าตัวเล็กอ่ะใครใครก็ว่าตัวเล็กหน้าตาก็สวยตรงสเปคจนแพนเค้กต้องชิดซ้าย จะจะ
ตบมือต่อไปตบมือต่อไปอย่าเพิ่งหยุดช่วยกันทำมาหากินเอา
จะ
เออเออพวกเรามาจาก ICT คณะ ICT เป็นคณะน้องใหม่
จะไม่สำคัญใครจะมาก่อนมาหลังจะแสดงสุดพลังอย่างไม่มีเกรงใจ
อ้าวไม่สนใจว่าแพ้หรือจะชนะวันนี้แค่อยากจะมาสร้างความสุขให้
ก่อนจะเข้าการแสดงต่อไป
อ้าวก่อนจะเข้าการแสดงต่อไปขอเสียงกำลังใจชาวศิลปากร เอชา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 กาแฟเย็นโอเค อ่าก็แนะนำตัวกันพอของปากของคอ
ปากของคอ
แต่คือเอาจริงๆตอนนี้ทุกคนดูแบบว่าเหนื่อยๆมากเลยอ่ะ
ใช่ดูแบบเหมือนมันดึกแล้วนะ
ง่วงยังง่วงยัง
ง่วงยัง
การจัดการง่วงยัง
แต่ตะวางง่วงยังคะ
คือจริงๆเขาไม่ได้มาดูเรานะเขามารอพาราดอก
อ้าว
เออ
จริงเปล่า
จริง
อ้าว
เดี๋ยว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  แสดงให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราก็ไม่แพ้พาราดอก
เออจัดไปดิ
เอาแบบว่า โชว์จบแล้วโชว์จบแล้วพี่ต้าพี่ต้าเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลย
แน่นอน เมื่อกี้เพิ่งคุยมา
<laughs> อ่าคืออย่างเงี้ยเราอ่ะเป็นเฟชชี่ใช่ป่ะเฟชชี่แปลว่า
ใช่ สดชื่น
อ่าเฟชชี่แปลว่าสดชื่นเพราะนั้นจะมาแบบเหนื่อยๆไม่ได้
ถูกต้อง
วันนี้เลยจัดมาให้แบบเป็นเพลงแรปเลย
เออแรปโยแรปโยนะ
อ่า
เอ้ย
คือเพิ่งแต่งกันเมื่อวานเลยนะ
ใช่เป็นแบบแต่งเพื่องานนี้แต่งแบบสดๆร้อนๆ
แล้วด้วยความที่มันเพิ่งแต่งเมื่อวานอ่ะตอนนี้ก็เลยจำเนื้อไม่ค่อยได้ เออ ก็เลยอยากอยากจะขออนุญาตนะขออนุญาตแบบว่าเอาโทรศัพท์มาเพื่อดูเนื้อได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
อ่าโอเค เอาเดี๋ยวรบกวนทีมงานขอโทรศัพท์ของผมหน่อยครับ
เอาขอเสียงกรี๊ดให้โทรศัพท์หน่อยเร็ว
โทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นใหม่ เป็นไงอันเนี้ยรุ่น E e phone หก
อีโฟนหก
เป็นรุ่นใหม่เลย มึงจะหันมานี่ดิคนดูไม่เห็น โอเคก็ ชื่ออะไรครับ
E E เอ่อชื่อ e phone หก
อ่า โอเคก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาอ่า แสดงศักยภาพของ e phone หก ให้ดูนะเฮ้ยเตรียมของมาปะเนี่ย
อ่า
อย่างนะโอเคอ่า
ระวังตำรวจ
โอเคก็ช่วงนี้อากาศช่วงนี้เดี๋ยว ทำอะไรกัน ชอบชอบนะชอบเราหรือชอบมัน เขาบอกชอบกู เขาบอกว่าชอบกู โอเคเดี๋ยวจะมาแสดงแสดงศักยภาพของ ePhone หก ให้ดูช่วงนี้อากาศมันร้อนเรามีแอปพลิเคชันรุ่นใหม่คือมันทำให้เราแบบสามารถสดชื่นได้ เดี๋ยวมันมันปุ่มมันอยู่ไหนวะ เอ้ยตรงนี้มีปุ่มเนี่ย
เออเดี๋ยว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 แอปแอปมันเด้งแอปมันเด้ง
แอปมันเด้งอ่าเฮ้ยมึงระวังตกเวทีเดี๋ยวมาหน่อยเออ อ่ะเดี๋ยวแอปนี้ใช่ป่ะ
อ่ะ
แอปนี้แอปเฟชชี่นะกดอ่ะปึ๊บ
ก็กด กดกดก่อนกดก่อนอ่า
อ่ะดูว่ามันทำงานยังไงเออมีน้ำด้วยเว้ย เออ เอากินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ คือมึงกินมันกินน้ำแล้ว เราสดชื่นยังไงวะ
โอ้โห ขอโทษนะ กินมาถึงนี่แล้วกินไม่อะ
สงสัยเครื่องรวนวะกิน โอเคถือว่าศักยภาพใช้ได้มากโปรดีโคตรโคตรโอเคขอเดี๋ยว เดี๋ยวเจเน็ตจะร้องเพลงแรปขอเนื้อหน่อย อะไรนะเอาชิบหายเดี๋ยวตกเวที เออเออ
อ่า
เดี๋ยวจะร้องเพลงแรปขอเนื้อหน่อย
อ่าเอาเป็นบ้องหรือเป็นลำ เดี๋ยว sniper sniper
sniper หมายถึงเนื้อเพลง
เนื้อเพลง
เออ
เอา
ข้างหน้าดูมีความสุข อ่าเนื้อเพลงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่แรปด้วยกันนิดนึงก่อนอ่ะถอยหลังไปถอยหลังไปเออ เออ หันหน้ามานี่เออเจ๊มาเจ๊มาแรปกันดีกว่า
จัดไป
เฮ้ยเหม็นจริงนะ บอก เหม็นจริงโอเคอะ ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย จากบ้านมาอยู่เพชรบุรีไหนใครเป็นเฟรชชี่ขอให้ยกมือขึ้น
อ้าวจากพ่อจากแม่จากพี่จากแฟนชามี
ขอให้ยกมือขึ้นไม่อยู่หอก็นอนไม่ค่อยจะหลับอยากกลับไปเที่ยวผับขอให้ยกมือขึ้น
อยู่นี่กินดีดูดีแต่ร้านเหล้าก็มีขอให้ยกมือขึ้น
หนังสือเรียนเราก็ไม่ค่อยจะเปิดสนใจแต่คอนเสิร์ตขอให้ยกมือขึ้น
การบ้านช่างมันเดี๋ยวค่อยไปลองวันนี้มาดูพันละดอกขอให้ยกมือขึ้น
ปั่นจักปั่นกันจนเมื่อยขาเขาเรียนไม่เคยตรงเวลาขอให้ยกมือขึ้น
ตั้งใจทำงานจนปวดหัวแต่ได้ไปเอฟไปหลายตัวขอให้ยกมือขึ้น
จัดการเขาว่าหน้าตาดีอาแฟนยังไม่มีขอให้ยกมือขึ้น
น่ารักคนโคตรไหนใครยังโสด
ขอให้ยกมือขึ้น ICT ที่เขาว่าน่ารักถ้าอยากมีคนซ้อนจักขอให้ยกมือขึ้น
พวกเราศิลปากรเพชรบุรีอยาก
มีแฟนก่อนจบสามปีขอยกมือขึ้น ไม่รู้วันนี้ใครจะชนะใครเชียร์สัตวะขอให้ยกมือขึ้น
อีกคณะก็อยู่กันมานานใครเชียร์จัดการขอให้ยกมือขึ้น
คณะนี้เพิ่งมาไม่กี่ปีใครเชียร์ ICT ขอให้ยกมือขึ้น
คณะไหนจะชนะช่างมัน
ยังไงก็เพื่อนกันขอให้ยกมือขึ้น อยากจะถามเฟชชี่ไหนใครแอบชอบรุ่นพี่ขอให้ยกมือขึ้น
ยังไม่ค่อยจะมีมัวแต่ส่องไอเจขอให้ยกมือขึ้น
พวกเราศิลปากรรุ่นเจ็ดเอ็ดใครว่ารุ่นนี้เด็ดขอให้ยกมือขึ้น
สุดท้ายที่อยากจะขอวอน
ใครรักศิลปากรขอให้ยกมือขึ้น
เอชาเอชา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 กาแฟเย็น
อ่ะชอบไม่ชอบ เอาอีกเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆอ่ะจะบอกว่ามันเป็นมุกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่ะเมื่อกี้มุกจริงๆนะ มุกมุกมาเป็นมาเป็นเส้น หมายถึงไข่มุกยาวๆเป็นสร้อยอย่างนี้เอ้ย เออ อ้าว
ได้ยังได้ยัง ชัวร์
ก็ก็ได้แหละ โอเคโอเคเดี๋ยวให้ให้พี่อีโฟนพักผ่อนนะขอเสียงให้อีโฟนหกหน่อย
กูว่าเสียวนะมันจะหลุด ก็เอาเมื่อกี้ทักทายกันแล้วก็อันนี้ไปนิดนึงแล้ว ทำอะไรวะ
อะไรนะ
ทักทาย
ทักทาย
อ๋อโอเคก็ เสียเซลล์เลยอ่ะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้โชว์อ่าแรปฉ่อยไปแล้ว
ใช่
ต่อไปเดี๋ยวขอโชว์ความสามารถมั่ง
มีความสามารถมาอวดอีกเหรอเนี่ย
รบกวนขอกีตาร์หน่อยครับผม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทำไมไม่ต้องอะไรครับ เจ๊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 มานั่งถือคอร์ดให้หน่อย จำคอร์ดไม่ได้ โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงดราม่าดราม่านิดๆฮัลโหลเจ๊ ก็ ครับผมเพลงนี้เพลงนี้ผม ตั้งใจวันนี้มาตั้งใจมาร้องให้กับผู้หญิงคนหนึ่งครับผม เฮ้ยเสียงดัง <laughs> ก็ ตั้งแต่เข้ามามหาลัยเนี้ยมาเจอคนนี้รู้สึกแบบรู้สึกดีกับเขามาก เออ ไม่ใช่ ก็อะไรอะไร ถือไม้ถือไม้หน่อยได้ไหมถือไม้ให้หน่อยอ่าถือไม้ให้หน่อยถือไม้หน่อยถือเนื้อด้วยถือเนื้อด้วย ถ้าใคร ถ้าใครร้องได้ก็แบบช่วยร้องตามด้วยนะ ตบมือด้วยดิตบมือดิเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องพอร้องท่อนแรกกรี๊ดดังๆนะ เมื่อกี้คือมันจะแป๊กมากเลยจริงๆ
กรี๊ดกรี๊ดดิกรี๊ดดิ
จะเอาเนื้อไปไหนแล้วดูอยู่ ยังไม่ร้อง ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย แต่พอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังร้องตามหน่อยเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเราคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไป
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร เดี๋ยวอยู่รอบก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่กินเต้นมีอะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้มาแบบประกวดเดือนฮาไม่ใช่หรอดาวเดือนฮาไม่ใช่หรอ
อ๋อคือร้องเพลงหล่อๆไม่ได้
ไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้ต้องมาแบบสไตล์ฮาดิ
แล้วเจ๊จะเอาไง
คือเอาเพลงนี้แต่เปลี่ยนเสียงนะเปลี่ยนเป็น
เอาอะไร
พีทวงไฟ
เนื้อด้วย พีทวงไฟเลยเหรอ
เอาดิ
ตอนนี้ยังมีเวลา ที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน
พี่แอดคาราบาวมา
แอดคาราบาวต่อให้ฉัน จะรักเธอนานเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
ลูลามา
ลุลาเลยเหรอ คือลุลานางไม่เล่นกีตาร์นางร้องเพลงแบบใสๆอะ
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่เธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน
เฮ้ยพี่ติ๊กชิโร่มา
ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายกว่าจะได้รักใคร
พี่แหลม
แหลมมอริสันเหรอ
แหลมไม่ได้ไฟ
อีกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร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 
เนี่ยคนสุดท้ายดังสุดประยุทธ์จันทร์โอชา
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาเจ๊จะไปไหน
ไปแล้ว ตำรวจมาดิ
เรามาเล่นก่อนเราเล่นก่อนไม่เอาไม่พูดเรื่องการเมืองโอเคจบไปแล้วพอไม่พอ อ่ารู้รู้ อันนี้ โชว์อ่าเรารบกวนเก็บกีตาร์ด้วยครับผมโชว์ของผู้ชายจบไปแล้วของเจมีอะไรมาโชว์บ้าง
มีเจ๊อะมี lip sync lip sync หนึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูมากเลยแต่มันก็ไม่มันเจ๊ว่ามันไม่ตลกอ่ะ
ครับผม เหรอ
อืม
เจ๊ไหวไหม
ไหวดิ
เล่นใหญ่ๆนะ
ใหญ่เลย
เดี๋ยวเราเล่นด้วยนะ
จัดไป
ช่วยตบมือแบบให้กำลังใจเจ๊ผมหน่อยนะ เออ เล่นใหญ่เจ๊เล่นใหญ่ ท่าใหญ่อีกท่าใหญ่อีกใหญ่อีก
ชอบไฟแม่มาห้อมอย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อยากแกล้งให้น้องคอยนาน
แสงดาว
สวยนิดนึง
หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
เจอกับเจ๊อย่างนี้ สาวเพชรหยิกตาคมผมยาวและใส่พี่ตาไม่น่าเอาใจ
เออเจ๊เจ๊ใส่เสร็จยัง เจ๊ใส่เสร็จยัง
นี่ไม่ได้มุกนะ
ใคร ใครจัดคอสตูมให้พวกกูวะ
เออ
ก็จบไปแล้วสำหรับการแสดงของเดือนและดาว
เกือบแล้วเชียว
อาของคณะเรา
ชอบไหมชอบไหม ไม่อยากจะถามต่อว่าชอบตรงไหน
ชอบเราปะแก
โอ้ย นอนออยากร้อง
โอเค เดี๋ยว คือว่าตอน เราว่าโชว์โชว์อย่างเงี้ยคือมันจะชนะคณะอื่นเขาได้ยังอ่ะ
เจว่ายังอ่ะจริงๆนะ
เดี๋ยวยังเหลืออะไรที่เราไม่ได้โชว์อีก
เออแป๊บนึงเดี๋ยวทวนก่อนทวนก่อน
เหลือ
ยังไงฉ่อยไปแล้วปะฉ่อยยัง
แล้วไปแล้ว
เออฉ่อยแรปแล้ว
อ่ะน้ำพ่นหน้าก็ทำแล้วอ่ะเออ
เออ เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไรช่วยคิดหน่อยเหลืออะไรเหลืออะไร
กางเกงหลุดก็เล่นไปแล้ว
ไม่ได้เล่นอันนี้เหลืออะไรนะ
อะไรนะ เต้น
เต้นเหรอ
เอา cover เกาหลีไหม
อ๋อหลีไหมเกาหลีไหม
อ่า แต่ว่าตอนเนี้ย คือ คือชุดชุดมันไม่ค่อยชุดมันไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
ถ้าชุดนี้อีกก็คง
ขอแบบ เออก็แปลกๆเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ไหม
โอเคอ่ะสาวมาขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters.
Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Sister, go. Give me monologue, down old Moulin Rouge, strutting her stuff on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Get you, get you, yeah, yeah, da, da. Get you, get you, yeah, yeah, yeah. Mocha chocolate, yeah, yeah. 날 두고 떠나지 마.
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
ยังชอบเราอยู่ปะแก
ตกลงถามจริงตกลงใครเป็นดาวใครเป็นเดือนวะเนี่ย
<laughs> สวยไหมสวยไหมสวยไหม เออ พอใจแล้วได้ปลดปล่อยตัวเองอะนะ
โอ้
<laughs> แอปแอปมานานหลายนาทีแล้ว โอเค
ผิดหวังเลยผิดหวังผิดหวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการแสดงการแสดง การแสดงการแสดง หลังเวทีได้หลังเวที
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคโอเคอ่ะเอ้ยเจ๊ลงมาข้างล่างมา
แน่ใจเหรอ
ลงได้ลงได้ป่ะลงได้ป่ะเอาลงไม่ได้กูขึ้นเอง
อ่าเอ๊ะ
เฮ้ยแมนเมื่อเฮ้ย อ่ะทีเนี้ย ก็หมดหมดหมดจริงๆและการแสดงแต่ว่า
อืม
ก่อนจะจากไปนานๆทีเราได้ขึ้นเวทีเนอะ
ใช่
มาทำอะไรแบบยิ่งใหญ่ร่วมกับทุกๆคนหน่อย
เอ่อก่อนจะไปอ่ะขอฝากข้อคิดก่อนดีกว่า
เอออ่ะก็เทคโนโลยีนะครับผมมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์เรานะครับก็ขอให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างความสุขให้กับมวลมนุษยชาติแล้วก็มนุษย์โลกด้วยนะครับผม
ใช่ที่สำคัญนะเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ให้ถูกวิธีด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนรุ่นหลังด้วยยกอย่างเช่นยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ตัวอย่างแบบอย่างดูคลิปโป๊อย่างเงี้ย คือว่า ถ้าไปดูที่แบบสาธารณะอย่างเงี้ยคลิปมันก็จะกระจายถูกป่ะ
ใช่อันเนี้ยผิดเนี้ยผิดมาก
อ่าอย่างเงี้ยผิดเพราะนั้นแบบถ้าจะดูคลิปโป๊อ่ะดูที่บ้าน <laughs> มันได้ไม่กระจาย
นี่ก็ผิด
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ่ะเราก็ต้องเออนำเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญนะเราทุกคนเองเนี่ยก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรุ่นหลังด้วย
โอเคอ่ะก่อนไปมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับเพื่อนๆนิดนึง
เอายิ่งใหญ่เลยเหรอ
อ่ะเร็วๆเวลาจะหมดแล้ว
ให้บอกไหม
เดี๋ยวโดนตัดคะแนนเร็ว
อ้าวเรามานับเลขกันดีกว่า
อ่า
อ่ะถ้าเราสองคนนับหนึ่งให้ทุกคนนับสองโอเคไหมไปจนถึงเลขแปดนะ
โอเคป่ะใช่ปะ อ่านับถึงแปดพอ
อ่ะ พร้อมไหม โอเค
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
นับนับนับก่อนนับก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สาม ห้า
ห้า
เจ็ด
เจ็ด พอก่อนพอก่อน
รู้ป่าวว่าทำไมถึงให้นับแค่แปด เพราะว่าเราชาวศิลปากรนะครับ
จะก้าวไปด้วยกันครับขอบคุณ
จะก้าวไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงนะคะของดาวเดือนฮานะคะ จากคณะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ